สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอาหารปลาแบบลดต้นทุนนะคะ ลดรายจ่ายนะคะ ก็จะมีส่วนผสมก็จะมี แกลบ เอ่อ ไม่ใช่แกลบนะคะ เป็นรำละเอียด แล้วก็ขี้วัวแห้งนะคะ ส่วนผสมก็จะประมาณขี้วัวประมาณ ห้าสิบ โล แล้วก็ประมาณ รำอ่อนก็ประมาณ ยี่สิบ โลนะคะ ก็จะมีกากน้ำตาลผสมน้ำ แล้วก็ราดรส แล้วก็มีปุ๋ยยูเรียผสมน้ำราดรสนะคะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสังเกตที่ว่าเราสามารถปั้นเป็นก้อนได้แล้วประมาณนี้เราก็ใช้ได้นะคะ ทีนี้พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็หมักหมักเก็บไว้ประมาณ เจ็ด วันนะคะ โดยใช้ ผ้าคลุมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ความชื้นระเหยนะคะ ก็หมักไว้ประมาณเจ็ด ก็คือหมักเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้นะคะ เราก็จะต้องมีการ กลับวันละครั้งนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการให้ระบายอากาศนะคะ